กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศช่วงวันที่ สองถึงสิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้นะครับ หลายพื้นที่นั้นอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ และเอ่ออาจจะมีอากาศเย็น อาจจะมีฝนฟ้าในบางพื้นที่นะครับ พี่น้องประชาชนต้องเตรียมความพร้อมและระมัดระวังนะครับ โดยช่วงวันที่ สองถึงแปด กุมภาพันธ์นี้ยังไม่มีปัจจัยสำคัญที่ทำให้สภาพอากาศของประเทศไทยเปลี่ยนแปลงมากนัก ฝนน้อยอากาศร้อนตอนกลางวันมีหมอกในตอนเช้า ทั้งนี้เนื่องจากลมฝ่ายตะวันตก ตะวันตกเฉียงเหนือพัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลอันดามันตอนบน อากาศแห้งทำให้ภาคเหนืออากาศยังเย็นถึงหนาว กลางวันอากาศร้อนขึ้น ส่วนระดับล่างยังมีลมใต้ตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมภาคกลาง ภาคตะวันออกกรุงเทพและปริมณฑล มีกำลังอ่อนลง ฝนเกิดขึ้นได้บางแห่งบริเวณภาคอีสานตอนล่าง ภาคกลางนะครับ รวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑล ภาคตะวันออกทิศทางลมยังแปรปรวน อากาศร้อนตอนกลางวัน ช่วงนี้มีแนวโน้มการสะสมของฝุ่นเพิ่มขึ้น ผู้ที่ทำงานหรือกิจกรรมกลางแจ้งต้องเฝ้าระวังนะครับ ส่วนภาคใต้ฝนน้อย มีฝนเกิดขึ้นได้บางจุดคลื่นลมอ่อนลงนะครับ ส่วนช่วงวันที่ เก้าถึงสิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้คาดว่าจะมีมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางแผ่ลงมาปกคลุมภาคอีสานตอนบนและทะเลจีนใต้ ทำให้มีลมใต้ ลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมภาคกลาง ภาคตะวันออกกรุงเทพและปริมณฑล ช่วงตรุษจีนปีนี้ตอนเช้าอากาศเย็นลง โดยเฉพาะภาคอีสาน กลางวันยังร้อน มีฝนบางแห่งบริเวณภาคกลาง ภาคตะวันออก เดินทางท่องเที่ยวต้องพกร่มแล้วก็กันแดดกันด้วยนะครับท้องฟ้าโปร่งแดดแรง ส่วนภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้นได้บ้าง คลื่นลมในทะเลมีกำลังแรงขึ้นนะครับ การท่องเที่ยวทางทะเลต้องระวังบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะครับ ซึ่งข้อมูลนี้อาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ตามข้อมูลนำเข้าใหม่ ภายใต้สถานการณ์ปรากฏการณ์เอลนีโญกำลังแรง ซึ่งทำให้สภาวะลมหนาวฝนและพายุเปลี่ยนแปลงไปใช้เพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับ นี่คือการพยากรณ์อากาศล่าสุดโดยกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ช่วงวันที่ สองถึงสิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด นี้ แต่ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้จากนี้เนื่องจากสภาวะเอลนีโญ